สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องการบวกจำนวน 3 จำนวน มาดูตัวอย่างนะคะ การบวกจำนวน 3 จำนวนเป็นยังไง ตัวอย่างนะคะ มีโหลปลาอยู่ 3 ใบนะคะ ใบที่ 1 มีปลาอยู่ 4 ตัว ใบที่ 2 มีปลาอยู่ 5 ตัว ใบที่ 3 มีปลาอยู่ 6 ตัว ถ้านำปลาในโหลทั้ง 3 ใบมารวมกันจะมีปลาทั้งหมดกี่ตัว เขาบอกว่าในโหลปลานะคะ ในโหลนะคะมีปลาอยู่ทั้งหมด 3 ใบใช่ไหมคะ ใบแรกจะมีปลา 4 ตัว ใบที่ 2 มีปลา 5 ตัว และใบที่ 3 มีปลา 6 ตัว คำถามก็ถามว่าถ้าเรานำปลามารวมกันทั้ง 3 ใบจะมีปลาทั้งหมดกี่ตัวนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะคะว่าทำยังไง มาดูวิธีที่ 1 นะคะ วิธีที่ 1 นะคะก็คือนำใบที่ 1 กับใบที่ 2 นะคะ มารวมกัน นำใบที่ 1 กับใบที่ 2 ก็คือนำใบที่ 1 บวกกับใบที่ 2 นะคะ แล้วจะเหลือใบที่ 3 นะคะ แล้วเรามาดูว่าใบที่ 1 มีปลากี่ตัวนะคะ ใบที่ 1 ก็จะมีปลาอยู่ 4 ตัวใช่ไหมคะ บวกกับใบที่ 2 ก็คือ 5 ก็จะได้เป็น 4 บวก 5 นะคะ แล้วก็ใบที่ 3 ก็คือบวกอีก 6 ตัวนะคะ เพราะว่าใบที่ 3 มีปลาอยู่ 6 ตัว ดังนั้นนะคะเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ ก็คือ 4 บวก 5 บวก 6 นะคะ 4 บวก 5 บวก 6 เท่ากับเท่าไหร่นะคะเมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่วงเล็บใน ตัวที่ 1 แล้วก็ตัวที่ 2 ก็คือใส่วงเล็บ 4 กับวงเล็บ 5 ใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการบวกในวงเล็บก่อนนะคะ ก็คือ 4 บวก 5 4 บวก 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เอา 5 ไว้ในใจแล้วนับไปอีก 4 จำนวน นับต่อไปอีก 4 จำนวนนะคะ ก็คือ 5 แล้วก็ต้องเป็น 6 7 8 9 ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น 9 ก็จะเหลือ 6 ใช่ไหมคะ เหลืออีก 6 ที่ยังไม่ได้บวกเราก็เอา 9 มาบวกกับ 6 นะคะนำ 9 มาบวกกับ 6 จากนั้นนะคะ เมื่อเรานำ 9 มาบวกกับ 6 แล้วเราก็ทำการบวกได้เลยค่ะ ก็คือเอา 9 ไว้ในใจ นับต่อไปอีก 6 จำนวน 9 แล้วก็ต้องเป็น 10 11 12 13 14 15 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 9 บวก 6 ก็จะได้เท่ากับ 10 15 นั่นเองนะคะ อันนี้คือการบวกในวิธีที่ 1 ก็คือนำโหลปลาบวกโหลปลาใบที่ 1 บวกกับโหลปลาใบที่ 2 ได้รวมกันเท่าไหร่แล้วค่อยมาบวกกับโหลปลาใบที่ 3 นะคะ ต่อไปวิธีที่ 2 นะคะ วิธีที่ 2 วิธีที่ 2 ก็คือ นำโหลปลาใบที่ 2 บวกกับโหลปลาใบที่ 3 นะคะนำโหลปลาใบที่ 2 บวกกับโหลปลาใบที่ 3 หาคำตอบได้เท่าไหร่ ได้คำตอบแล้วเราค่อยนำมาบวกกับโหลปลาใบที่ 1 นะคะมาดูนะคะเวลาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราจะเขียนได้ดังนี้นะคะ ก็คือ 4 บวก 5 บวก 6 เท่ากับ เท่าไหร่ อันนี้คือการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วเราก็ใส่วงเล็บเลยค่ะ ทำไมถึงเราต้องใส่วงเล็บ เลข 5 กับเลข 6 คะ ก็เพราะว่าเราทำการบวกใบที่ 2 กับใบที่ 3 ก่อนใช่ไหมคะเมื่อเราทำการบวกใบที่ 2 กับใบที่ 3 นะคะ ก็คือนำ5มาบวกกับ 6 ก็จะได้เท่ากับ 11 ใช่ไหมคะ ครูขออนุญาตเขียนข้างบนนี้นะคะ ก็จะได้เป็น 4 บวกวงเล็บ 5 บวก 6 เท่ากับช่องว่างนะคะ เราก็จะได้นะคะ5บวก 6 ก็จะได้เท่ากับ 11 ใช่ไหมคะ แล้วก็จะเหลืออีก 4 ที่ยังไม่ได้บวกเราก็นำลงมาบวกเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 4 บวก 11 นะคะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนทำการบวกนะคะ ก็คือเอา 4 ไปบวกกับ 11 เอา 11 ไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีก 4 จำนวนนะคะ 4 แล้ว11 แล้วก็ต้องเป็น 12 13 14 15 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 4 บวก 11 ก็จะได้เท่ากับ 15 นะคะ อันนี้คือการ บวก วิธีที่ 2 นะคะ คือการบวกในวิธีที่ 2ต่อไปนะคะเป็นการบวกวิธีที่ 3 เป็นการบวกในวิธีที่ 3มาดูนะคะ บวกยังไง ก็คือทำการบวกใน โหลปลาใบที่ 1 กับโหลปลาใบที่ 3 นะคะ ทำการบวกในโหลปลาใบที่ 1 กับโหลปลาใบที่ 3 ก่อน ได้ผลบวกยังไงแล้วค่อยไปรวมกับโหลปลาใบที่ 2 นะคะโหลปลาใบที่ 1 นะคะ ก็คือมีปลาอยู่ 4 ตัวใช่ไหมคะ มีปลาอยู่ 4 ตัว บวกกับโหลปลาใบที่ 3 ก็คือ 6 ตัว จากนั้นไปบวกกับโหลปลาใบที่ 2 ก็คือ5 ตัวใช่ไหมคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือนำ4 บวก 6 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ ให้เราใส่วงเล็บ 4 กับ 6 นะคะ ก็เพราะว่าเราทำการบวกใบตกปลาใบที่ 1 กับใบที่ 3 ก่อนนะคะ อ่ะ4บวก6นะคะ เอา 6 ไว้ในใจแล้วก็นับไปอีก 4จำนวนนะคะ เพราะฉะนั้น 4บวก 6 ก็จะได้เท่ากับ 10 นะคะ ได้เท่ากับ 10 แล้วก็จะเหลือ 5 ใช่ไหมคะ ที่ยังไม่ได้บวกเราก็นำลงมาบวกเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 10 บวก 5 นะคะ 10 บวก 5 ก็จะได้เท่ากับ 15 นะคะ ได้เท่ากับ 15 อันนี้คือการบวกจำนวน 3 จำนวนนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 วิธี วิธีที่ 1 ก็คือนำ1กับ 2 มาบวกกันก่อน แล้วค่อยไปรวมกับ จำนวนที่ 3 นะคะ หรือวิธีที่ 2 ก็คือนำจำนวนที่ 2 กับจำนวนที่ 3 มาบวกกันก่อนได้คำตอบเท่าไหร่แล้วค่อยเอาไปบวกกับจำนวนที่ 1 นะคะ ต่อไปวิธีที่ 3 ก็คือนำจำนวนที่ 1 บวกกับจำนวนที่ 3 ได้คำตอบเท่าไหร่แล้วค่อยไปบวกกับจำนวนที่ 2 นะคะ มันก็จะได้คำตอบออกมานะคะ มาดูต่อ มาดูข้อที่ 1 ข้อที่ 1 โจทย์เขาบอกว่า9บวก6บวก3เท่ากับเท่าไหร่9บวก6บวก3เท่ากับเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราทำการบวกในวิธีที่ 1 ก่อนเอาง่ายๆเลย วิธีที่ 1 ก็คือนำ9บวก6ใส่วงเล็บไว้รอเลยค่ะ9บวก6นะคะ บวกอีก3บวกอีก3นะคะ จากนั้นบวกในวงเล็บก่อน ก็คือ9บวก6เอา9ไว้ในใจแล้วนับต่อไปอีก6จำนวน9แล้วก็เป็น10 11 12 13 14 15ใช่ไหมคะ ได้เท่ากับ15ได้เท่ากับ15นะคะ จากนั้นเมื่อเราได้คำตอบแล้วเราก็เอามาบวกกับจำนวนที่3ก็คือ15บวก3นะคะ15บวก3เอา15ไว้ในใจ แล้วก็นับไปอีก3จำนวนนะคะ15บวก3ก็จะได้เท่ากับ18นั่นเองนะคะ ก็จะได้ลักษณะดังนี้ ต่อไปนะคะ มาดูวิธีที่2วิธีที่2ก็คือนับ6บวก3รวมกันก่อนนะคะ ก็คือนำตัวที่1เอ้ยไม่ใช่นำตัวที่2บวกกับตัวที่3ใช่ไหมคะ แล้วค่อยเอามารวมกับตัวที่1เหมือนที่คุณครูได้บอกเอาไว้นะคะ มาดูนะคะ เขาบอกว่า9บวก6บวก3เท่ากับเท่าไหร่ นำวิธีที่2เนี่ยก็คือนำ6บวกกับ3ก่อนใช่ไหมคะ 9 9ที่คือตัวที่1ใส่วงเล็บเลยค่ะ6บวก3 6บวก3นะคะจากนั้นทำการบวกกันในวงเล็บก่อนนะคะก็คือ6บวก3ก็จะได้เท่ากับ9ใช่ไหมคะ ได้เท่ากับ9นะคะจากนั้น9ที่เรายังไม่ได้บวกคือ9ตัวที่1เราก็นำมาบวกกับคำตอบที่เราได้เมื่อสักครู่นี้นะคะก็ได้เป็น9บวก9นะคะ9บวก9ก็จะได้เท่ากับ10 18นะคะได้เท่ากับ18ไม่ใช่15ได้เท่ากับ18ได้เท่ากับ10 18ต่อไปนะคะ วิธีที่ มาดูวิธีที่3นะคะวิธีที่3นักเรียนมองออกไหมคะว่าทำไม ต้องนับ9มาบวกกับ3ก็เพราะว่าเราเอาจำนวนที่1มาบวกกับจำนวนที่3ใช่ไหมคะก็จะได้เป็น9บวก3นะคะเราก็ใส่วงเล็บไว้รอเลยค่ะแล้วก็จะเหลืออีก6ใช่ไหมคะที่ยังไม่ได้บวกเราก็ใส่6บวกอีก6ลงไปนะคะจากนั้นทำการบวกในวงเล็บก็จะได้เป็น9บวก3 9บวก3เท่ากับ10 12นะคะเท่ากับ12เหลืออีก6ที่ยังไม่ได้บวกเราก็นำลงมาบวกเลยค่ะก็จะได้เป็น12บวก6นะคะจากนั้นทำการบวก12บวก6เอา12ไว้ในใจนับต่อไปอีก6จำนวนก็จะได้เป็น10 18นะคะอันนี้คือการบวกจำนวน3จำนวนนะคะมีอยู่ด้วยกัน3วิธีก็คือที่คุณครูได้บอกนะคะ ไม่ยากเลยเดี๋ยวนักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ มาดู เขียนคำตอบแสดงจำนวนในช่องว่างมาดูนะคะเขียนยังไง โจทย์เขาบอกว่า2บวก9บวก8เท่ากับเท่าไหร่นะคะ2บวก9บวก8เท่ากับเท่าไหร่มาดูในบรรทัดที่1บรรทัดที่1นะคะ2บวก9บวก8อันนี้คือเป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ2บวก9บวก8เนี่ยคือเป็นโจทย์ของมัน จากนั้นนะคะคุณครูทำการบวกเอา ตัวที่1ไปบวกกับตัวที่3นะคะก็คือทำวิธีที่3ทำวิธีที่3นะคะ เอา2ไปบวกกับเอาตัวที่1มาบวกกับตัวที่3ตัวที่3ตัวนี้ก็คือเลขอะไรคะเลข8นะคะคือเลข8ก็จะได้เป็น2บวก8บวก9นะคะได้เป็น2บวก8บวก9จากนั้นนะคะ บรรทัดที่2เราก็ใส่วงเล็บเลยค่ะตัวที่เราเอามาบวกตัวแรกนะคะก็คือ2วงเล็บ2บวก8วงเล็บปิดนะคะแล้วตัวที่3เนี่ยตัวที่อยู่ในช่องว่างคือเลขอะไรคะก็ต้องเป็นเลข9นะคะต้องเป็นเลข9จากนั้นนะคะทำการบวกตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนเลยก็คือ2บวก8ใช่ไหมคะที่อยู่ในวงเล็บเอา2เอา8ไว้ในใจนับไปอีก2จำนวน8แล้วก็ต้องเป็น9 10ใช่ไหมคะ เป็น9 10เพราะฉะนั้น ตรงนี้ต้องเป็น10นะคะแล้วเหลืออะไรที่เรายังไม่ได้บวก เหลือเลข9นะคะเราก็นำมาเขียนลงไปเลย จากนั้นทำการบวกเลยค่ะ10บวก9เอา10ไว้ในใจนับไปอีก9จำนวนนะคะ10บวก9ก็จะได้เท่ากับ10 19นะคะเป็นยังไงคะยากไหมไม่ยากเลยนะคะไม่ยากเลย ไปดูอีกหนึ่งตัวอย่าง อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ8บวก5บวก5เท่ากับเท่าไหร่8บวก5บวก5เท่ากับเท่าไหร่นะคะมาดูเลย5บวกช่องว่างบวก5ตรงนี้คุณครูจะทำการบวกใน ทำการบวกวิธีที่ เท่าไหร่คะ วิธีที่1หรือ2ก็ได้ใช่ไหมคะก็คือ นำ5บวก5นะคะ อันนี้คุณครูเขียนผิดอันนี้ต้องเป็นเลข8อันนี้ต้องเป็นเลข8นะคะ ทำการบวกในวิธีที่3ไม่ใช่วิธีที่3วิธีที่2นะคะวิธีที่2ก็คือนำตัวที่2บวกกับตัวที่3นะคะบวกกับตัวที่3นี่5บวก5นะคะ5บวก5บวก8นะคะ5บวก5บวก8จากนั้นนะคะ ให้เราใส่วงเล็บเลยค่ะทำการใส่วงเล็บไว้เลยตัวที่เราบวกนะคะก็คือ5บวก5วงเล็บ นะคะบวกกับอีก8นะคะบวกกับอีก8ก็คือตัวนี้เลยตัวที่1นะคะจากนั้นทำการบวกในวงเล็บ5บวก5เท่ากับ เท่าไหร่คะเท่ากับ10นะคะแล้วก็จะเหลือ8นะคะ8ตัวนี้ที่เรายังไม่ได้บวกเราก็นำลงมาเขียนในช่องว่างตรงนี้เลยก็จะได้เป็น10บวก8นะคะจากนั้นทำการบวกเลยค่ะ10บวก8ก็จะได้เท่ากับ18นะคะได้เท่ากับ18 ตัวอย่างถัดไปนะคะตัวอย่างถัดไป4บวก2บวก8นะคะ4บวก2บวก8คุณครูทำการบวกวิธีที่3เหมือนเดิมนะคะ วิธีที่2ก็คือนำตัวที่2บวกกับตัวที่3นะคะสังเกตดูว่าถ้าเรานำ2มาบวกกับ8นะคะก็จะได้เท่ากับ10นี่มันก็จะง่ายต่อการบวกของเรานะคะ มาดู4บวกวงเล็บช่องว่างบวก8วงเล็บปิด ตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไรคะเป็นเลขอะไรเอ่ยต้องเป็นเลข2นะคะต้องเป็นเลข2 4ยังเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการบวกนะคะก็ยัง4คงไว้เหมือนเดิม ทำการบวกในวงเล็บก่อนก็คือนำ2บวก8เอา8ไว้ในใจนับไปอีก2จำนวน8แล้วก็ต้องเป็น9แล้วก็10ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น คำตอบที่เราบวกได้ตรงนี้นะคะ10ตรงนี้เราก็จะนำมาเขียนในช่องว่างในบรรทัดถัดไปก็คือได้เท่ากับ10นะคะจากนั้นทำการบวกเลยค่ะ4บวก10 4บวก10ได้เท่ากับ10 14นั่นเองนะคะได้เท่ากับ14นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะการบวก3จำนวนยากไหม ไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ คุณครูให้นักเรียนฝึกทำ นะคะฝึกทำในหนังสือแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะหน้าที่82นะคะ82นักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ